การออกกำลังกายเป็นไงบ้างครับ ได้ได้ออกบ้างไหมครับช่วงนี้
ไม่ค่อยได้ออกเลยครับ
ไม่ค่อยได้ออก
ก่อนเยอะ
เยอะนะครับ ปัจจุบันที่เทคโนโลยีต่างๆ ได้มอบความสะดวกสบายให้กับการดำเนินชีวิตของเรานะครับทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไป ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เพิ่มขึ้น เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน คลินิกเวชศาสตร์วิถีชีวิต หรือ Lifestyle Medicine Clinic ศูนย์อนามัยที่ หนึ่ง เชียงใหม่ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เรามีทีมสหสาขาวิชาชีพ ที่พร้อมดูแลสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น และใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ ผ่านการจัดการสุขภาพทั้ง หก องค์ประกอบ
ด้านโภชนาการเรามีนักกำหนดอาหารมารับหน้าที่ในการให้คำปรึกษาการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมสำหรับสุขภาพของแต่ละบุคคล โดยนำความรู้ทางด้านโภชนาการมาสร้างความเข้าใจในการรับประทานอาหาร ซึ่งพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เหมาะสมนั้นมีส่วนช่วยในการป้องกันกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ และมีการติดตามผ่านทางออนไลน์เพื่อประโยชน์สูงสุดในการส่งเสริมสุขภาพที่ดีครับ
กิจกรรมทางกาย เอช พี ซี วัน เชียงใหม่ฟิตเนสคลับ ขับรักสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกาย และการออกกำลังกายที่เพียงพอ เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นปอดหัวใจ และเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ มีการตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกาย เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์การกีฬาออกแบบกิจกรรมการออกกำลังกายได้ นอกจากนี้เรายังมีอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัย และมีกิจกรรมออกกำลังกายที่หลากหลาย
สำหรับในส่วนของคลินิกกายภาพบำบัดประจำศูนย์อนามัยที่ หนึ่ง เชียงใหม่นะคะ เราก็จะมีการให้บริการทั้งในส่วนของการส่งเสริม ป้องกัน ดูแล และแก้ไขสมรรถภาพปัญหาทางร่างกายนะคะ โดยจะมีการให้คำแนะนำและการดูแลจากนักกายภาพบำบัดโดยตรง พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน พร้อมรองรับความต้องการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ
การสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติด มีการประเมินคัดกรองความเสี่ยง ให้คำปรึกษา แนะนำ และส่งต่อสถานบริการเฉพาะทางค่ะ การควบคุมความเครียด การจัดการด้านอารมณ์ และการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและสิ่งแวดล้อม มีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช ประเมิน คัดกรอง และให้คำปรึกษา แนะนำวิธีการจัดการความเครียด การจัดการด้านอารมณ์อย่างเหมาะสม การปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพใจ โดยยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพในการให้คำปรึกษาและบริการอย่างเคร่งครัดค่ะ
การนอนหลับ การนอนหลับถือเป็นสิ่งสำคัญของร่างกายเรา เราใช้เวลาในการนอนทุกๆวัน แต่การนอนจะต้องมีคุณภาพที่ดีเพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีที่สุด หน่วยส่งเสริมสุขภาพการนอนศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ของเรา มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการตรวจการนอนหลับ มีการประเมินความเสี่ยงของการเกิดโรคจากการนอนหลับ อีกทั้งยังมีการตรวจวิเคราะห์หาความผิดปกติของการนอนในห้องตรวจการนอนหลับที่ได้มาตรฐาน และมีการติดตามอาการหลังการตรวจผ่านระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้มีสุขอนามัยการนอนที่ดี และนำไปสู่สุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ
สุดท้ายการสร้างสุขภาพดีเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนครับ ป้องกันไว้ย่อมดีกว่าการเป็นโรคแน่นอนครับ สร้างนำซ่อมโดยใช้หลักเวชศาสตร์วิถีชีวิต เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ให้สุขภาพดียิ่งขึ้น เวชศาสตร์วิถีชีวิต ชีวิตสมดุล สุขภาพยั่งยืน